สวัสดีครับพี่ๆครับ ตอนนี้เราขึ้นงานตัวโรบินน้อยนะครับ TC 020G เป็นลานเบานะครับ ตัวนี้ติดใบมีด10 นิ้วมาจากญี่ปุ่นเลยนะ จริงๆ ตัวนี้เป็นแฮนด์เดี่ยวครับ เดิมเป็นแฮนด์เดี่ยว ก็คือไม่มีแฮนด์เขาควายติดมานั่นเองนะครับ เราก็เลยติดตั้งแฮนด์เขาควายแล้วด้วยคันเร่งแว้นๆแบบโรบิน04ให้นะครับ ลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ครับ ลานเบานะครับลานดึงเบา น้ำหนักเบานะครับ 3.8 กิโลกรัมลานดึงเบา เบนซิน 2 จังหวะ 20 ซีซีนะครับ ตัวนี้ขายจำหน่ายอยู่ที่ 3,200 บาท รวมส่งแบบโอนเงิน 3,400 รวมส่งแบบเก็บปลายทางครับพี่ครับ ครับ ก็รับประกันให้ 100 วันเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ของแถมก็จะมีใบมีดสายสะพายกระปุกผสมน้ำมันครับ เรียบร้อยเลยนะฮะ พร้อมใช้งานครับ อันนี้เดี๋ยวประกอบใส่กองใส่อะไรก็เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ตัดสายคันเร่งนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าสายคันเร่งยาวไปหน่อย ใครสนใจเป็นโรบินเล็กนะครับ ก็ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ดับเครื่องดึงใหม่ครับ ดับเครื่องดึงใหม่ ดึงเบาๆครับ โอเค 3,200รวมส่งครับ สวัสดีครับ